สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เซอร์ปูดกอร์ดอนรับกับเพื่อนในทีมชาติว่าอยากย้ายไปหงส์แดง เดือเตลกามนะครับสื่อชื่อดังของเมืองปุรีรายงานมาว่าแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งนิวคาสเซิลได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษในเวลานี้ว่าเขาหวังที่จะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล กอร์ดอนกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและมีการยืนยันจากกูรูในตลาดการซื้อขายนักเตะว่าด้วยเรื่องนี้มีมูลความจริงดังนั้นทางเลือกลิเวอร์พูลแต่กระนั้นทางลิเวอร์พูลนะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆให้กับนิวคาสเซิลพิจารณาเพราะมีเรื่องของอุปสรรคใหญ่ก็คือเรื่องของค่าตัวอย่างไรก็ตามสื่อที่น่าเชื่อถือได้อย่างเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าแม้ทางลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้ยื่นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแต่งานนี้ทำให้ใจของกอร์ดอนอยากย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์เสียแล้วเพราะได้มีการเอ่ยปากพูดถึงเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษที่กำลังทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกันอยู่ แต่ข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นนักเตะจากทีมอะไรและเป็นใครที่เจ้าตัวไปเปิดเผยความในใจเอาไว้ตอนนี้กอร์ดอนถือเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลอยู่แล้วด้วยแม้ก่อนหน้านี้จะเคยเล่นให้กับเอเวอร์ตันก็ตามนะฮะ อดีตแข้งลิเวอร์พูลนะครับวิเคราะห์ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดของโคดี้ กักโป ดอนเนล สเตอร์ลิดนะครับอดีตกองหน้าคนดังของสโมสรลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความคิดเห็นต่ออาร์เนอ สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของหงส์แดงว่าควรให้โคดี้ กักโปหัวหอกทีมชาติฮอลแลนด์เล่นในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายเท่านั้นสเตอร์ลิดกล่าวว่ากับลิเวอร์พูลเขามักจะถูกส่งลงเป็นกองหน้าตัวกลางและบางครั้งก็เป็นส่วนหนึ่งของกองกลางสามคนในช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปยังคุมทีมแต่ผลงานของเขากับฮอลแลนด์บ่งบอกว่าเขาต้องได้รับโอกาสลงเล่นทางปีกซ้าย โมเมดซาลาห์ ดิโกโชตาและดาร์วินนูเยสและหลุยส์ดีอาร์ตคือหนึ่งในตัวเลือกแนวรุกที่อาร์เนอ สล็อตมีอยู่ในมือดังนั้นจึงต้องรอดูว่าแผนการอะไรสำหรับทีมของเขาในตำแหน่งแนวรุกในฤดูกาลหน้ายังมีอะไรอีกมากมายที่กัปโปยังไม่ได้งัดออกมาโชว์ในสนาม และหวังว่าสล็อตจะสามารถเป็นคนที่ดึงสิ่งที่ดีที่สุดจากเขาออกมาได้อดีตดาวยิงหงแดงกล่าวทิ้งท้าย ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะฮะกัปโปในวัย ยี่สิบห้า ปีระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมกับทีมชาติฮอลแลนด์ในตำแหน่งปีกซ้ายหลังลงเล่นไป สี่ เกมซัดไป สาม ลูกกับหนึ่งแอสซิสต์พร้อมกับคว้ารางวัล Man of the Match ไปทั้งสองเกมแล้วนะฮะ ลิเวอร์แมนซิตี้มูริโลเผยทีมพรีเมียร์ลีกในดวงใจที่ตนอยากย้ายไปค้าแข้งด้วย มูริโลนะฮะเซนเตอร์แบ็กชาวบราซิลของนอตติงแฮมฟอเรสต์ยอมรับว่าแมนซิตี้คือทีมในดวงใจของเขาที่อยากจะเล่นให้ด้วยส่วนลิเวอร์พูลนั้นกินแห้วอีกแล้วเมื่อถูกถามถึงทีมในพรีเมียร์ลีกที่เขาอยากจะเล่นให้โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปียอมรับผ่านทางเบนจามินมีมีโชในช่อง YouTube Channel ว่าผมจะเลือกแมนซิตี้แต่ผมก็คงจะยากมากๆที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง เมื่อดูจากขุมกำลังที่พวกเขามีอยู่ภายในทีม มีแมนซิตี้อาร์เซนอลก็เช่นเดียวกันซึ่งเป็นทีมที่กำลังต่อสู้เพื่อตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกผมจะไม่ตัดลิเวอร์พูลทิ้งเช่นกันมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมเลยละในการโชว์ฟอร์มของตัวเองกับสโมสรใหญ่ ท่านี้มูลโลมีสัญญาระยะยาวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบแปด แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวตกเป็นข่าวว่ามีหลายทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทีมนะครับ บทสรุปก็คือ ทีมแมนซิตี้นะครับที่เขาอยากเล่นด้วยแต่ก็ยังมี ลิเวอร์พูลอยู่ในทีมท้ายๆของตัวเขาเองที่อยากจะไปร่วมทัพนะฮะอ๋อเรียกได้ว่า ลิเวอร์พูลของเรามีข่าวเชื่อมโยงกัน นิดเดียวนะฮะแต่ว่าคงไม่สนใจที่จะดึงตัวมาร่วมทัพนะครับสำหรับลิเวอร์พูล กลูนะนะครับส่งเทนออกสตาร์ทเป็นแบ็คขวาตัวจริงในเกมพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์คริส วอลเดลนะฮะอดีตตัวริมเส้นของท็อตแนมสเปอร์สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแนะนำให้แกเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษส่งเทนส์อเล็กซานเดอร์โน ลงเล่นแบ็คขวาตัวจริงในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้ายกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในวันเสาร์นี้ วอลเดลกล่าวนะครับว่าแกเรธ เซาเกตจะเล่นในรูปแบบเดิมหรือเปล่าลุค ชอน่าจะกลับมาแล้วเขาไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มันก็คงเป็นเรื่องยากมากที่จะทำให้เขาได้ลงเล่นมากกว่าหนึ่งชั่วโมงในฟุตบอลระดับนี้โดยเฉพาะในการเจอกับทีมที่ดีมากอย่างสวิตเซอร์แลนด์ การดึงบูโกโยซาก้าลงไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายผมไม่คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงแล้วคุณก็ส่งโคพาเมอร์เล่นปีกขวาแอนโทนีกอร์ดอนอยู่ทางซ้ายและจูดเบลลิงแฮม กับฟิลโฟเดนยืนตรงกลางข้างหลังแฮร์รี่เคน เอลิซี่คอนซาหรือลุยส์ดังสามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟได้แต่ผมอยากให้คลายวอลเกอร์ขยับไปเล่นตรงนั้นแล้วส่งเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเล่นแบ็คขวาสำหรับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับโดน drop เป็นตัวสำรองสองเกมหลังสุดและโดนวิจารณ์อย่างหนักกับการถูกส่งลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์ แกเรธ เซาเกตพร้อมปรับทัพใหญ่หวังคว้าชัยชนะเหนือสวิตเซอร์แลนด์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้าย แกเรธ เซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเตรียมปรับระบบการเล่นครั้งสำคัญก่อนพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแปดทีมสุดท้ายวันเสาร์นี้โดยแมตต์ลอนักข่าวจากเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าเซาเกตเปลี่ยนมาใช้แผนการเล่นกองหลังสามคนเพื่อรับมือกับเกมรุกของคู่แข่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เซาเกตนะครับต้องปรับแผนมาจากการที่มาร์คเกฮีกองหลังตัวหลักติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบสองใบนั่นทำให้เขาต้องมองหาตัวเลือกอื่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กซึ่งคาดการณ์ว่าจอห์นสโตนคายวอลเกอร์และเอลิซี่คอนซาจะได้โอกาสลงสนามเป็นสามประสานในแนวรับนอกจากนี้แล้วการเปลี่ยนแผนมาใช้กองหลังสามคนอาจจะส่งผลให้เซาเกตปรับตำแหน่งผู้เล่นในแนวรุกโดยมีการคาดการณ์ว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์โนอาจจะถูกขยับไปเล่นวิงแบ็กขวาและบูกาโยซังกาจะย้ายไปประจำการวิงแบ็กซ้ายซึ่งจะทำให้ทีมชาติอังกฤษมีเกมรุกที่หลากหลายและอันตรายมากยิ่งขึ้น การปรับทัพครั้งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของเซาเกตเนื่องจากสวิตเซอร์แลนด์เป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีเกมรับที่เหนียวแน่นอย่างไรก็ตามด้วยศักยภาพของนักเตะทีมชาติอังกฤษและแผนการเล่นที่ปรับปรุงใหม่เชื่อได้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะคู่แข่งและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามองการแข่งขันในนัดนี้ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญของเซาเกตและทีมชาติอังกฤษในการไล่ล่าแชมป์ยุโรปสมัยแรกนะฮะ ด่วนเจอร์เกนคล็อปอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลโพสต์ข้อความสุดถึงถึงความผูกพันระหว่างเขากับสโมสร ขณะที่ทีมลิเวอร์พูลของอาร์เน สล็อตกำลังจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเพื่อเริ่มต้นทัวร์ช่วงปรีซีซั่นกับทีม วันที่สี่กรกฎาคมนี้นะฮะซึ่งเป็นวันชาติของสหรัฐอเมริกาเจอร์เกนคล็อปก็เลยได้โพสต์ภาพและข้อความลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวเพื่อรำลึกถึงความทรงจำอันแสนพิเศษตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาในการทำงานร่วมกับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาในครั้งก่อนที่เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลชาวอเมริกัน เป็นอีกหนึ่งวันที่สมบูรณ์แบบในการรำลึกถึงการเดินทางของผมกับสโมสรลิเวอร์พูลไปยังสหรัฐเจอร์เกนคล็อปกล่าวเรามีช่วงเวลาที่พิเศษกันมากมายและแฟนๆที่สหรัฐนั่นก็ยอดเยี่ยมสุดๆสุขสันต์วันที่สี่กรกฎาคม ซึ่งข้อความนี้แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้งระหว่างเจอร์เกนคล็อปกับสโมสรลิเวอร์พูล รวมถึงความรักและความซาบซึ้งที่เขามีต่อแฟนบอลชาวอเมริกันที่ให้การสนับสนุนทีมอย่างยอดเยี่ยมเสมอมาและเหนียวแน่น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ